วัสดุอุดฟันอมัลกัมเริ่มใช้ตั้งแต่ช่วงต้นสหัสวรรษที่ 1800 ไทเมอโรซอลที่มีสารปรอทถูกใช้ในวัคซีนตั้งแต่ยุคทศวรรษที่ 1920 ยาปฏิชีวนะเริ่มใช้เป็นวงกว้างกลางทศวรรษที่ 1940 ยาปฏิชีวนะเริ่มพบอยู่ในผลิตภัณฑ์ที่มาจากนมในช่วงทศวรรษที่ 1960 ยาฆ่าหญ้าพาราควอตเริ่มใช้ในปี 1961 ยาฆ่าแมลงคลอร์ไพริฟอสเริ่มใช้ในปี 1965 น้ำเชื่อม HFCS เริ่มต้นใช้ในยุคทศวรรษที่ 1970 ยาฆ่าวัชพืชไกลโฟเซตเริ่มใช้ในปี 1974 เฮนรี่ ลี ลูคัส เกิดในปี 1936 เป็นฆาตกรที่โด่งดังของอเมริกา เขาถูกตัดสินฆาตกรรมแม่ของเขาในปี 1960 และฆ่าอีกสองคนในปี 1983 เขาถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตในปี 1998 และเสียชีวิตจากภาวะหัวใจล้มเหลวในปี 2001 ชีวิตในวัยเด็กของลูคัส เขาสูญเสียดวงตาข้างซ้ายตอนอายุ 10 ขวบ จากการติดเชื้อที่มาจากการเล่นต่อสู้กับพี่หรือน้องของเขา ลูคัสเป็นเด็กที่ได้รับความสนใจจากการทำท่าทางประหลาดๆที่ดูน่ากลัว แม่ของเขาชื่อไวโอลา เธอเป็นโสเภณีและบังคับให้เขาดูเธอเวลาที่เธอให้บริการลูกค้า เธอยังให้เขาแต่งตัวเป็นเด็กผู้หญิงเพื่อให้เธอสามารถขายลูกเพื่อให้บริการทางเพศกับลูกค้าชายหรือหญิงได้ ในปี 1949 พ่อที่ติดเหล้าของลูคัสหนาวตายเนื่องจากเมาเหล้าและสลบอยู่ข้างนอกในระหว่างที่มีพายุหิมะ ตอนลูคัสอยู่ป. 6 เขาออกจากโรงเรียนและหนีออกจากบ้าน ในปี 1954 เขาถูกตัดสินคดีปล้นแถวรอบๆริชมอนด์ในรัฐเวอร์จิเนียและจำคุก 4 ปี เขาหนีออกจากคุกในปี 1957 แต่ถูกจับได้ และอยู่ในคุกจนกระทั่งปี 1959 จึงได้รับการปล่อยตัว ในปี 1959 เขาได้อยู่กับน้องสาว ลูกพี่ลูกน้องที่ชื่อโอปาล เขาได้สัญญาจะแต่งงานกับเพื่อนทางจดหมายที่คุยกันระหว่างที่เขาติดคุก เมื่อแม่ของลูคัสมาหาตอนวันคริสต์มาส เธอไม่เห็นด้วยกับงานแต่งงาน และบอกให้ลูคัสย้ายกลับไปดูแลเธอที่อายุมากขึ้น พวกเขาโต้เถียงกันบ่อยครั้งจนกระทั่งวันที่ 11 มกราคม 1960 แม่ของเธอเผลอตีหัวเขาด้วยไม้กวาด ซึ่งทำให้เขาคว้ามีดแล้วแทงไปที่คอของแม่ แม่ของเขาล้มลงและมีเลือดไหลนองเต็มพื้นไปหมด ลูคัสจึงรีบหนีไป แต่ที่จริงแล้วแม่ของเขายังไม่ตาย และเธอตายในระหว่างถูกส่งตัวไปโรงพยาบาล ลูคัสเล่าว่า ตอนที่แทงแม่นั้น เขาแค่จำได้ว่าเขาตบหน้าแม่ที่ลำคอเท่านั้น และพอแม่ล้มลงเขาดึงตัวเธอไว้ แต่เธอก็ร่วงลงไปกับพื้น พอลูคัสพยายามฉุดเธอขึ้นมาก็พบว่าเธอได้ตายไปแล้ว เขาเพิ่งเห็นเลือด และในตอนนั้นเขาเพิ่งเห็นตัวเองกำลังถือมีด ส่วนแม่ของเขาก็ได้ถูกแทงไปแล้ว ลูคัสถูกจับและถูกตัดสินจำคุก 40 ปี แต่หลังจากที่อยู่ในคุก 10 ปี เขาถูกปล่อยตัวในปี 1970 เนื่องจากในคุกมีจำนวนนักโทษมากเกินไป ในปี 1971 เขาถูกจับอีกครั้งฐานพยายามลักพาตัวเด็กนักเรียนหญิง 3 คน และในปี 1975 เมื่อเขาได้รับการปล่อยตัว เขาได้แต่งงานกับหญิงม่ายที่เขียนจดหมายคุยกับเขาระหว่างอยู่ในคุก แต่หลังจากนั้น 2 ปีเขาต้องออกจากครอบครัวเพราะลูกสาวของหญิงม่ายกล่าวหาว่าเขาได้ล่วงละเมิดทางเพศกับเธอ ลูคัสย้ายตามบ้านญาติไปเรื่อย ลูคัสเคยเป็นเพื่อนของออติส ทูลในช่วงนั้น และได้ไปอาศัยอยู่กับพ่อแม่ของทูล จนกระทั่งไปสนิทกับหลานสาววัยรุ่นที่มีปัญหาทางสมองที่ชื่อฟรีดา เบกกี้ พาวเวล หลังจากที่แม่และยายของเบกกี้ตายไปในปี 1982 ลูคัสหลอกเธอให้หนีไปกับเขาและไปอาศัยอยู่ข้างถนน เบกกี้ตอนนั้นอายุ 15 ปีเท่านั้น มีนายจ้างของงานที่ลูคัสทำอยู่วานให้ลูคัสดูแลแม่ของเขาที่อายุ 82 ปี ชื่อเคท ริช ซึ่งท้ายที่สุดลูคัสได้ฆ่าทั้งเบกกี้และเคท ริช และถูกตัดสินคดีในปี 1983 เพื่อนของลูคัสที่ชื่อออติส ทูลก็เป็นฆาตกรโหดเช่นกัน ออติส ทูลเกิดในปี 1947 เขาเป็นพวกคนเร่ร่อนและเป็นฆาตกรโหดที่ฆ่าคน 6 ศพ การที่ลูคัสและทูลเป็นเพื่อนสนิทกันได้ คงเกี่ยวข้องกับไมโครไบโอมของพวกเขาที่ใกล้เคียงกัน ทูลถูกตัดสินโทษประหารชีวิต 2 ครั้ง แต่อุทธรณ์จนได้รับโทษจำคุกตลอดชีวิตแทน เขาตายในคุกปี 1996 ตอนอายุ 49 ปี ด้วยโรคตับแข็ง เขาเป็นคนที่ฆ่าเด็กชายอดัม วอลช์ อายุ 6 ขวบ ที่เป็นลูกของดาราชื่อดังจอห์น วอลช์ ด้วยการตัดหัวของเด็ก จอห์น วอลช์ภายหลังจึงมาเป็นพิธีกรของรายการ America's Most Wanted ในปี 1988 จนรายการสิ้นสุดลงในปี 2012 เป็นจำนวนตอนมากกว่า 1,000 ตอน ก่อนที่จะเริ่มฉายใหม่ในปี 2021 กับพิธีกรใหม่ ออติส ทูลเกิดในฟลอริดา มีพ่อติดเหล้าและทอดทิ้งเขาไป ซึ่งทั้งพ่อของทูลและลูคัสที่ติดเหล้า อาจหมายถึงการมีสารพิษที่ทำให้สมองเกิดการเสพติดได้ง่ายกว่าปกติ แม่ของทูลก็นิยมให้เขาแต่งตัวเป็นผู้หญิงเช่นกัน และเรียกเขาว่าซูซาน ในวัยเด็กทูลถูกคุกคามทางเพศโดยญาติสนิทและคนรู้จัก เช่นจากพี่สาวของเขาและเพื่อนบ้านใกล้กัน ทูลถูกบังคับให้มีเพศสัมพันธ์กับเพื่อนของพ่อตอนที่เขาอายุ 5 ขวบ ยายของเขาเป็นผู้บูชาซาตานที่นำเขาไปทำพิธีเกี่ยวกับซาตานหลายอย่าง ซึ่งทำให้ตัวเขาถูกทำร้าย ซึ่งทูลเริ่มถูกทำร้ายเมื่อเขาแสดงออกว่าเป็นพวกรักร่วมเพศในครอบครัวของเขา เขารู้ตัวว่าเป็นเกย์ตอนอายุ 10 ขวบ และได้มีเพศสัมพันธ์กับเด็กผู้ชายแถวบ้านตอนเขาอายุ 12 ขวบ ทูลถูกตรวจว่ามีความบกพร่องทางสติปัญญาในระดับเล็กน้อย และเขายังเป็นโรคลมชัก ซึ่งเป็นที่รู้กันดีว่าโรคลมชักเป็นผลข้างเคียงของวัคซีน ทำให้เขาเป็นลมบ้าหมูบ่อยครั้ง ตลอดในวัยเด็กของเขา เขามักหนีออกจากบ้านแล้วไปหลับอยู่ในบ้านร้าง เขาได้วางเพลิงหลายครั้งตั้งแต่ยังเด็ก เพราะไฟช่วยกระตุ้นอารมณ์ทางเพศของเขา ทูลออกจากโรงเรียนตั้งแต่ม.3 และเริ่มไปอยู่ตามบาร์เกย์ เขายังเคยเป็นผู้ชายขายตัวตอนวัยรุ่นและหมกมุ่นอยู่กับภาพโป๊เกย์ ทูลพบกับเฮนรี่ ลี ลูคัสในปี 1976 และพวกเขาก็เริ่มมีความสัมพันธ์ทางเพศกัน ในปี 1982 ทูลขังชายอายุ 65 ปีไว้ในหอพัก และจุดไฟเผา หลังจากทั้งคู่มีเพศสัมพันธ์กันและมีปากเสียงกัน ซึ่งชายคนนั้นตายหลังจากนั้น ในปี 1983 ทูลถูกจับและรับสารภาพ จากนั้นเพื่อนของเขาลูคัสก็ถูกจับเช่นกันฐานมีอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต ซึ่งทั้งคู่เริ่มสารภาพเกี่ยวกับเหตุการณ์ฆาตกรรมที่ทั้งคู่ร่วมทำกันมา รวมถึงเรื่องที่ทูลฆ่าอดัม วอลช์ ลูกของจอห์น วอลช์ในปี 1981 ด้วย ทูลบอกว่า เขารับอดัมขึ้นรถจากที่จอดรถในห้างแห่งหนึ่ง ซึ่งเด็กเต็มใจขึ้นรถเพราะเขาให้ลูกอมและของเล่น จากนั้นอดัมร้องไห้อยากกลับบ้าน ทูลจึงต่อยไปที่หน้าอดัม อดัมเริ่มร้องไห้อีกครั้ง ทูลจึงตีอดัมอย่างรุนแรง ทำให้อดัมสลบไป จากนั้นทูลจอดรถในแถบชนบท แล้วตัดหัวอดัมด้วยมีดขนาดใหญ่ เขาขับรถไปหลายวันโดยที่มีหัวของอดัมอยู่ภายในรถเพราะว่าเขาลืม และหลังจากที่เขาเจอหัวอดัมอยู่ในรถ เขาก็เลยโยนทิ้งลงไปในคลอง แต่ตำรวจหารถของทูลไม่เจอจึงไม่สามารถพบ DNA ของอดัมเพื่อดำเนินคดีต่อได้ ซึ่งในปี 2008 27 ปีให้หลังจากเหตุการณ์ฆาตกรรมอดัม วอลช์ ตำรวจรัฐฟลอริดายืนยันว่าทูลเป็นฆาตกร หลังจากหลานของทูลบอกกับจอห์น วอลช์ว่า ลุงของเธอสารภาพกับเธอก่อนเสียชีวิตในคุกว่าเขาเป็นคนที่ฆาตกรรมและตัดหัวอดัมจริงๆ ในปี 1984 ศาลตัดสินประหารชีวิตทูล และยังสั่งประหารชีวิตเป็นคดีที่สองที่เขาไปรัดคอหญิงอายุ 19 ปีตายในปี 1983 ซึ่งสุดท้ายทั้งสองคำตัดสินเหลือเพียงแค่จำคุกตลอดชีวิต และเมื่อเขาจำคุกไปแล้วในปี 1991 ทูลก็ยังถูกตัดสินว่ามีความผิดในคดีฆาตกรรมอีก 4 คดี โดยให้จำคุกตลอดชีวิตทุกคดี ทูลรอดพ้นจากการประหารชีวิตเนื่องจากจิตแพทย์สองคนให้การว่าทูลมีอาการหุนหันพลันแล่น และเป็นโรคบุคลิกภาพผิดปกติแบบต่อต้านสังคม และเป็นโรคชอบจุดไฟ ซึ่งศาลพบหลักฐานที่มากพอให้เชื่อเช่นนั้น